สวัสดีครับ อ ตอนนี้ไฟก็ยังไม่ติดนะฮะ ทำต้นใหม่ก็ไม่ได้ก็เลย ไป ยก ต้นเก่า ที่เคยทำทิ้งไว้นานแล้วนะครับเอามา ว่าจะมาเขี่ยงเล่นซะเลยนะครับ ก็เป็นโมกมาเลต้นที่สองนะที่ผม ได้ เอามาเกาะหินไว้นะครับ ตอนนี้รากเขาใหญ่มากนะฮะ โคนนี่ก็ข้อแขนใหญ่กว่าข้อแขนผมเนี่ย นะครับ รากนี่ก็ใหญ่มาก ต้นนี้ อชอบชอบหินนะครับ ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิด หินก้อนนี้เนี่ยผมได้มาจากพี่แทนนะฮะ ตอนนั้นพี่แทน ได้หินก้อนใหญ่มาสองก้อนนะครับก็ ขอแบ่งแกมาก้อนหนึ่งแกให้เลือกเอานะครับผม ผมเลือกเอาก้อนนี้นะครับ ส่วนอีกก้อนนึงก็ แกก็เกาะต้น โมกมาเลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม้ของแกตอนนี้ทำเกือบจบแล้วนะฮะ ก็หินเป็นหินคู่กันนะตอนนั้นที่ได้มา หินก้อนนี้เป็นหิน แบบทะลุมีมิตินะฮะมันจะมองเห็นด้านหลัง เกาะไว้น่าจะ น่าจะแปดปีได้แล้วมั้ง นี่เดินให้ดูรอบๆนะ ยกไปขึ้นโต๊ะหุ่นไม่ไหวนะหนักมาก เมื่อกี้ลากออกมาจากที่วางก็ เหมือนเอวจะลั่นนะครับ มันทะลุนะครับ รากใหญ่มาก ก้อนนี้ ถือว่าเกาะก็เกาะใช้ได้ครับ ปริมาณรากก็ ดูแล้วก็สมดุลไม่ไม่ปิดบังหินมากเกินไปนะครับ มันเกาะตรงหัวหินเนี่ยรากรากมากเส้นก็พอได้อยู่แต่ว่า อย่าให้ คลุมหินจนแบบมิดนะฮะ เกาะโม่ก็ ไม่เหมือนเกาะไอ้พวกโพไซไกลกลางนะถ้าโพไซไกลกลางแบบนี้มันจะ อมหินมิดเลยนะครับ อันนี้ก็ยังได้ลีลาของหินอยู่ อ่ามันดีที่ว่ามันมี อ่าส่วนนี้ครับช่วย ทำให้ดูว่า รากมันไม่เยอะเกินไปนะมันมีส่วนของหิน ที่ยังโชว์ความงามของหินอยู่นะครับ กะว่าจะ เฉียงเล่นก็ น่าจะประมาณนี้ฮะ คือทำต้นขึ้น ทำยอดขึ้นไปใหม่ให้ ให้เขาบิดบิดบ้างนะครับ ถ้าตรงไปอย่างนี้มันดูทื่อไป ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากัน อันนี้เอามาให้ดูก่อน เดี๋ยวจะต้องปลูกใหม่ด้วยนะฮะ ทำคนเดียวลำบาก <laughs> ยกไม่ไหวนะฮะ ลั่นไปแล้วเมื่อกี้ อ๋อตรงนี้ผมนึกว่าหินมันขาดนะครับ อ๋อ บางส่วนเนี่ยผมเอาลากลอดรูมาด้วยนะก็เสียวเหมือนกัน เนี่ย กลัวว่า ในอนาคตมันจะดันจน หินมันแตกนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้ารากเส้นนี้เบียดมากผมว่ามีสิทธิ์ ดันหินตรงนี้แตกออกมานะฮะ แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ <laughs> ลากเขา มาถึงขนาดนี้แล้ว มันสวยทั้งสองหน้านะครับแต่ว่า หน้านี้จะมิติก็จะมากกว่า ด้านนี้ระเบียบรากจะสวย ก็ต้นรวมๆเขาประมาณนี้เลี้ยง ทิ้งๆครับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เนี่ย ใส่รถเข็นนี่มาเมื่อกี้ ลากขึ้นมา ทำคนเดียว เอวลั่นนะ โอเคครับก็ เอาไม้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว ตอนเอามาปลูกให้เอามาให้ดูกันอีกรอบแบบชัดๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ